สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของคนเกิดวันจันทร์นะคะคลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะเดือนมีนาคมแล้วนะคะจะทำอะไรก็รีบๆทำเข้านะคะนะหนึ่งปีนี่เร็วมากเลยเนาะ นะเรามาเริ่มที่การงานก่อนแล้วกัน นะคะ อืมการงานของคุณ คนเกิดวันจันทร์ โอเคเลยค่ะการงานคนดีมาก ดีมากจริงๆค่ะทำมาตั้งนานแล้วนะคะบางท่านเป็นกิจการของครอบครัวสืบสืบต่อกันมานะคะเกี่ยวกับอาหาร เกี่ยวกับอาหารเลยค่ะ นะเป็นเจ้าของกิจการเองด้วยนะ ถ้าหากท่านใดที่เป็นพวก ทำงานประจำก็มีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะอาจจะเป็นหัวหน้างาน หรือไม่อาจเจ้านายอาจจะไว้วางใจ ให้รับผิดชอบงานที่มีความรับผิดชอบเยอะ นะคะงานสำคัญนั่นเองนะ อืม การเงินไม่ต้องพูดถึงค่ะการเงินมาเยอะการเงินมาดีมาก นะคะมาดีมากเลย นะงานก็ดีด้วย นะคะติดต่อคนแปลกใหม่ทุกวัน นะคะพูดคุยฉะฉานเก่งน่ารักคุณเป็นคนบุคลิกดีน่ารักค่ะ เป็นธรรมดา นะคะการเงินมาเยอะนะคะคิงเหรียญขึ้นนะคะ นะ <laughs> แล้วก็หกเหรียญก็ขึ้นด้วย นะมีเกณฑ์บริจาคมีเกณฑ์การใช้จ่าย นะคะมีเกณฑ์การทำบุญ นะคะอย่าขี้เหนียวเกินไปนะคะมีอะไรที่จะพอจะช่วยเหลือมีมิตรไมตรีต่อกันก็ควรจะให้ด้วยเนาะ นะคะ เรามาดูเรื่องสุขภาพการสุขภาพขึ้นนะคะเอ่อ ไพ่สิบดาบขึ้น ระวังเรื่องสุขภาพโหมงานหนักมากเกินไปค่ะภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่มีกับงานนะคะ อาจจะทำให้คุณป่วยได้เครียดได้ นะคะแต่ตรงนี้ไม่หนักนะคะสามารถ รีแลกซ์ได้อย่างที่บอกคุณเป็นคนน่ารักคุณรีแลกซ์ได้อาจจะชักชวนเพื่อนฝูงไป hang out ข้างนอกได้นะคะ นะถ้าหากว่า เครียดมากจนเกินไปนะ อืมควรจะ relax บ้างนะคะออกไป อืม กินร้านกาแฟข้างนอกก็ได้นะพูดคุย relax นะคะเดือนมีนาคมมันก็อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะคะไปเจอแอร์เย็นๆสักหน่อยก็ดีเหมือนกันเดินห้างก็ได้นะ นะไปซื้อของซะบ้างนะคะอย่าตึงเหนืดให้บ้างนะ <laughs> เงินเยอะขนาดนี้แล้วนะการเงินคนดีมากเลยค่ะการงานก็ดีมากแต่เสีย มา มันมันอย่างนี้แหละมันเป็นอย่างนี้แหละถ้าหากการเงินคุณขึ้นมาอย่างนี้นะสุขภาพก็จะตามมา มันเป็นอย่างนี้แหละธรรมดามนุษย์เนาะนะ ต่อไปเรามาดูเรื่องความรัก เอาคนโสดก่อน คนโสด คุณควรจะ ปรับเปลี่ยนวิถีสักนิดหนึ่งนะคะ อาจจะต้อง มีน้ำจิตน้ำใจกับคนรอบข้างเพื่อนฝูงก็ได้ นะคะ อาจจะไม่ต้องใช้เงินก็ได้ถ้าหากไม่อยากจะใช้เงินนะ มีมิตรไมตรีมีน้ำจิตน้ำใจอย่างเช่นช่วยยกข้าวยกของให้ ช่วยเก็บโต๊ะให้อะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีของติดไม้ติดมือมาซื้อนั่นซื้อนี่มาฝาก อย่างนี้เป็นต้น มันจะนำพามาซึ่งคู่คุณไหมนำพามาซึ่งคู่ค่ะ นะ <laughs> ส่วนคนที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้ว อืม ต้องอย่างที่บอกมีน้ำจิตน้ำใจต่อกัน นะคะ อะไรที่ที่ที่อืม อย่าไปจู้จี้จุกจิกเซ้าซี้กวนใจ สอง อย่าไปหึง ให้มากนักปล่อยให้คู่ไป relax ข้างนอกบ้าง ไป hang out กับเพื่อนๆ ให้เขาไป relax กับเพื่อนๆของกลุ่มเขาบ้าง นะคะ กฎเหล็กต่างๆที่มีอยู่ เอ่อ ขันน็อตขันสกรูออกไปหมดเลย <laughs> นะ ไม่ต้องล็อกกุญแจนะคะ กฎเหล็กต่างๆที่คุณได้วางเอาไว้ให้กับแฟนคุณนะ ปล่อยวางบ้างนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้นะ คุณขี้หึง นะคะ ในเดือนนี้นะ คนที่มีคู่นะ ต้องปล่อยให้แฟนไปรีแลกซ์บ้างนะคะ นั่งอยู่ในบ้าน นั่งอยู่ก็ห้องก็หอ เครียดตายห่านะคะ น่า อืม สุขภาพบอกไปแล้วนะคะ แย่ สุขภาพแย่ แต่การเงินมาเต็ม การเงินเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ คิงเหรียญนะคะ เนี่ย นะคะ King of Pentacles นะคะ ส่วนตอนนี้จะเป็น Ten of Swords นะคะ Ten of Swords คือสิบดาบนั่นเอง แล้วก็จะมาคู่กับตรงนี้เลยเนี่ย นี่ Ten of Wands นะคะ สิบดาบ ภาระหน้าที่เยอะ ผู้จัดการ ตรงนี้น่าจะได้รับการมอบหมายงานสำหรับคนเป็นงานประจำนะ รับมอบหมายงานสำคัญ และคุณก็ลุยกับงานจนลืมดูแลสุขภาพ แต่ก็ได้เงินเยอะ ส่วนคนที่ที่ที่เป็นฟรีแลนซ์เป็นการค้าการขายได้ดีนะคะ ไปได้ดีเช่นกัน ลูกค้าเข้ามาเยอะ พยายามงานตรึมงานตรึมนะคะ ส่วนแต่ตามหน้าไพ่นี้จะเป็นงานที่ที่มาจากอ่าเป็นครอบครัว ทำต่อๆกันมา ทำกันมาตั้งนานแล้ว นะคะ ตามนี้จะเป็นเรื่องอาหาร อาหาร อย่าลืมทำบุญนะคะ ได้เงินมาตั้งเยอะตั้งแยะตรงนี้นะคะ นี่คือคิงเหรียญนะ คิงเหรียญ แล้วก็นี่คือหก หกเหรียญ นะคะ Six of Pentacles นะคะ นะ ให้คุณบริจาคด้วยนะคะ นะ บริจาคยังไงคะ ตู้บริจาคก็ได้ บริจาคที่วัดก็ได้ ท่านจะได้เอาไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ เนาะ ได้อ่าเป็นการให้แสงสว่างกับชีวิต นะคะ โบสถ์มัสยิดอะไรก็ได้เข้าไป อ่า หย่อนก็ได้ บริจาคเซเว่นอีเลฟเว่นอะไรพอมีตู้บริจาคอะไรก็บริจาคไป อย่าขี้เหนียว อย่าขี้เหนียว แสดงความมีน้ำจิตน้ำใจนิดนึงนะคะ การประหยัดเป็นเรื่องที่ดีนะคะ นะ อื เดี๋ยวมันตรงกับสองเหรียญ ประหยัดเก็บเงินเอาไว้เพื่อผ่อนอะไรหรือเปล่าเนาะ <laughs> นะ ไปได้ดีเช่นกันนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เรื่องผ่อนของนี่ผ่อนหมดนะคะ ผ่อนหมดแน่นอนคุณทำบัญชีได้ซะด้วยซ้ำไปนะ ในบางท่านกำลังเริ่มงานด้วยนะ เริ่มพูด เริ่มพูดไป เพราะว่าเนี่ยค่ะ ไพ่เด็กมันขึ้น เด็กถือไม้เท้า Page of Wands ไปได้ดีค่ะ ไม่ต้องห่วงทำเลยลุยเลย สำหรับคนที่กำลังเริ่มทำนะอ้ออย่าทำงานเพียงอย่างเดียวนะทำสองอย่างนะทำสองอย่างจะพยายามพูดทุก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 คลิปเลย นะคะ หางานอื่นมาทำด้วย นะคะ อย่าทำแต่งานประจำอย่างเดียว นะคะ บางท่านบอกอาจารย์คะ คือทุกวันนี้ไม่มีงานประจำค่ะ มีแต่งานเสริม ก็หาเสริมขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างก็ได้นะคะ งานประจำไม่มีแล้วก็ไม่เป็นไร นะคะ อย่าลืมนะคะ ยุคนี้สมัยนี้ เขารับคนที่ทำงานเป็น เขาไม่ได้รับคนที่วุฒิการศึกษา นะ คุณทำนั่นทำนี่เป็นไหม คุณทำนี่ทำนี่เป็นไหม เขาจะถามอย่างนี้ เขาจะไม่ถามถึงวุฒิการศึกษา นะ พยายามหาความรู้ใหม่ๆใส่ตัวนะคะ นะ เด็กรุ่นใหม่ก็เช่นกันนะคะ ได้มีโอกาสได้เข้ามาดูในคลิปนี้ คนเกิดวันจันทร์ ดูทุกวันนั่นแหละ จะพยายามพูดทุกคลิปก็แล้วกัน นะคะ จะได้กระตุ้นให้คุณลุกขึ้นมา กระตือรือร้น ปลาเร็วกินปลาช้า ยุคนี้สมัยนี้ นะ พยายามตื่นตัวค่ะ ตื่นมาตอนเช้า สูดหายใจเข้าปอดลึกๆ แล้วก็สู้ ลุย สู้ ลุย อะไรอย่างเงี้ย ปลุก ปลุก อ่า จิตใจตัวเองขึ้นมา ให้สู้กับวันใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนเขาเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยได้ เราก็ต้องเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยได้เช่นกัน นะคะ รู้สึกสมัยก่อนจะมีสงครามด้วยใช่ไหม แต่เราไม่มีสงคราม แต่มันจะมีเป็นสงครามของเทคโนโลยีเฉยๆ ซึ่งก็เป็นเรื่องของต่างชาติ ซึ่งก็กระทบกับเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยมดตัวน้อยตัวนิดอย่างคนไทยนะคะ น่าสิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็หมดแล้วนะคะ ก็ขอทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรัก สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ